วันนี้เป็นวันที่ 8 กันยายนพุทธศักราช 2558 เมื่อวาน หลวงพ่อก็ได้ พูดกับคณะพระสงฆ์ในวัด และก็หารือ ยังไม่ได้ตกลงเป็นกิจจลักษณะแต่ว่าหารือกัน ก็มีแนวโน้ม หลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียวแล้วก็ ผู้รับเหมา ที่จะทำบ้านสวน คือจะยกหลังคาศาลา บ้าน อดีตบ้านเก่าของท่านมันหลังต่ำเกินไปก็ยกให้มันสูงขึ้น เพื่อจะให้มันหลังคามันโปร่งแล้วก็ มันมีปลวก อยู่ในนั้นอีกเต็มไปหมด ก็เลยจะทำให้ ยกขึ้น ไปปรึกษากันกับพระสงฆ์เห็นพ้องต้องกันนั่นแหละ แล้วก็ผู้รับเหมาคือว่าคงจะเข้ามาวันที่ 9 ที่จะถึงนี่แหละ ผู้รับเหมาเข้ามาทำ แต่จะให้ทัน ให้ได้ใช้งาน ในช่วงกฐิน บอกกำชับว่าให้ทันให้ได้ใช้งาน ถึงจะไม่เสร็จ เรียบร้อย ก็ให้ทัน ในช่วงเทศกาล กฐินเพราะว่าคนกฐินมาเยอะ อย่างน้อยก็ให้เป็นส่วนหนึ่ง เป็นที่รองรับพี่น้องประชาชน ผู้ที่เข้ามา สู่วัดของเรา แต่เมื่อวานหลวงพ่อก็ได้ย้ำเตือน ว่าปีนี้กฐินของเราเป็นกฐินทางจังหวัดกฐินใหญ่ แต่ในรายละเอียดนั้นเดี๋ยวหลวงพ่อจะเรียนให้ทราบอีกทีหลัง แต่ว่าให้พวกเราเตรียมพร้อมเอาไว้ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ทุกท่านนะ ให้คิดเอาไว้ว่าที่จอดรถของพวกเรานะจะจอดอย่างไงที่ไหน ให้เตรียมเอาไว้ แล้วก็เนี่ยนะดูหญ้าดูอะไร ตามรายทางตามหมู่บ้าน ให้ปรึกษากันให้ดูกันเอาไว้อันนี้เป็นงาน ของพวกเรานะขนาดงาน กฐิน ในเราไม่เคยประกาศเลย งานกฐินของเราก็หารถจะจอดไม่ได้อยู่แล้ว แต่นี่เป็นกฐินมาทาง ส่วนกลางเข้ามาแล้วเนี่ย พวกเราต้องคิดนะเจ้าของบ้านนะ ให้ช่วยกันคิดทุกท่านนั่นนะช่วยกันคิดเราจะจอดรถที่ไหนใน กลางหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้าน ส่วนรถลำเลียงนั้นเราจะค่อยพูดกันแต่ให้ดูให้เป็นให้มีสถานที่จอดรถก่อนก็แล้วกัน อันนี้ก็ช่วยกันคิดเนอะ แต่มันลงท้องนาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นวันที่8พฤศจิกาเนี่ย เพิ่งดำนาเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ นามันก็คงจะน้ำคงจะบวมอยู่รถคงจะลงไปไม่ได้ เพราะนั้นต้องจอดในที่เนิน ที่เนินของเราก็หาที่ ยากเหลือเกิน เพราะ เขตอำเภอนายูงนะมันเป็น หุบเขาที่เนิน ภูผาป่าไม้ซะมากกว่า ก็ไม่ใช่ป่าไม้อย่างอื่นป่ายางยางพารานะ เต็มไปหมดแล้ว จากนั้นก็ท้องนาก็ เหมือนกับคลองลักษณะอย่างนั้น ก็เลยหาที่ราบ ที่จอดรถลำบากนะ แต่ถึงยังไง ศรัทธาญาติโยมพี่น้อง <coughs> จากต่างถิ่น มาหาเรา เราก็ต้องอำนวยความสะดวกเพราะเราเป็นเจ้าของบ้านนะ อันนี้หลวงพ่อเองก็เพียงแต่ให้พวกเราทุกๆท่านช่วยกันคิดนั่นนะเรื่อง ที่จอดรถหลวงพ่อหนักใจอยู่นะ เพราะว่า <laughs> ทุกปีที่ผ่านมาก็อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็น แต่ปีนี้จะใหญ่กว่านั้นอีก เพราะนั้นให้ ถ้าขนาดไม่ใหญ่ขนาดปีแต่ก่อนก็ยังเราก็ยังอึดอัดพอแรง แต่ฝ่ายครูบาก็ช่วยกันคิดเหมือนกัน อันนี้คล้ายๆว่าหลวงพ่อเตือน เป็นไฟเขียวเอาไว้ ถ้าว่าใกล้ๆหลวงพ่อบอก ก็เดี๋ยวโอ้มันใกล้เกินไปแล้วหลวงพ่อเพิ่งมาบอกเดี๋ยวนี้เองจัดไม่ทันหรอก กลัวจะเป็นอย่างนั้นไปอีก หลวงพ่อก็เลยบอกเตือนไว้แต่เนิ่นๆให้ช่วยกันคิด แล้วก็วันนี้เป็นวัน เข้าพรรษามาเดือน กว่าๆแล้วก็ในวันพระนาเป็นวันข้าวประดับดิน ตามประเพณีของ อีสานเหนือของพวกเราเป็น วันทำบุญอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณว่าทำบุญข้าวประดับดินทำบุญอุทิศส่วนกุศลเหมือนกับ ถ้าเป็นคนจีนชาวจีนก็ เป็นวันไหว้เจ้าลักษณะอย่างนั้นแหละ แต่นี่ก็เป็นวันรำลึกถึงบรรพบุรุษ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณ วันเดือนเก้าดับ วันเดือน10 เพ็ญก็อีกรอบหนึ่ง วันเดือน10 เพ็ญนั้นเป็นวันทำบุญ พระสงฆ์จำพรรษากับพวกเรา พวกเราก็ควรจะมีการทำบุญ ให้พระสงฆ์จบจับ ฉลากกระพัด คือพวกเราทำเอาอาหารของ ปัจจัย ไทยธรรมมาแล้วก็ให้พระสงฆ์เป็นผู้จับฉลาก เรียกว่าทำบุญฉลากกระพัด วันเดือน10 เพ็ญอันนั้นก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลเช่นเดียวกันกับวันเดือนเก้าดับนี่แหละ ทำบุญคล้ายๆกันนะ อันนี้ก็ บอกกล่าว เตือน ให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า เพราะทางนี้ทางนั้นพวกเราก็มีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายาย อย่างหลวงพ่อก็ทำบุญเหมือนกันนะวันนั้นอุทิศส่วนกุศล ให้ คุณ ผู้มีอุปการะคุณหลวงพ่อเหมือนกันนะ ไม่ใช่จะเตือนแต่คนอื่นพวกเรามีพ่อมีแม่ มีวงศาคณาญาติ พวกเราควรจะน้อมรำลึกถึง พระคุณของท่าน บางคนคนนั้น ได้ที่ไร่ที่นาที่รั้วที่สวน จากพ่อจากแม่มาแล้ว เราควรจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน แต่ถ้าบางคนว่าผมก็ไม่เคยได้ ไม่ได้ยังไง สมบัติใหญ่ที่สุดก็คือเนี่ยขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง เราได้มาจากใคร เราได้มาจากพ่อจากแม่ นั่นแหละพ่อแม่ให้มรดกชิ้นเนี่ยชิ้นใหญ่ที่สุด ในชีวิตของเรา ในเมื่อท่านให้มาแล้ว หลังท่านก็เลี้ยงดูเรามาอีก ส่งเสีย จนเราเป็นผู้ใหญ่ถึงขนาดนี้ เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้ขาสองแขนสองสมองหนึ่ง เราจะกระโดดไปในทิศทั้งสี่แวกว่าย แหวกว่ายไปที่ไหน บินไปที่ไหนกระโดดไปที่ไหน ในทิศทั้งสี่ ด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยความหมั่นขยันอดทนของเรา เราไปได้ทั้งนั้น พ่อแม่เลี้ยงใหญ่แล้วนะ นี่แหละอันนี้ก็คือบุญคุณพระคุณของบิดามารดา บิดพระคุณของพ่อของแม่ที่ท่านเลี้ยงดูเรามาแล้ว บางคนก็เสียอกเสียใจว่าตัวเองไม่ได้มรดก จากพ่อแม่ จะไปเอาอะไรอีกล่ะ ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งเพียงพอแล้ว หลวงพ่อไม่ ให้พวกเราย้อนไป ถึงพ่อแม่ เห็นไหมหลวงพ่อเนี่ย พ่อแม่เลี้ยงดูมาเลย อายุเพียง11-12 ปีส่งเข้าวัดบวชนะ พอบวชก็ไปเลยไม่เคย ทวงเท้าถึงมรดกของพ่อแม่เลย นี่เขาถึงพี่น้องเขาจะแบ่งกัน ที่ไร่ที่นาเราถ้าแบ่งสู้เจ้าแบ่งเถอะไม่ต้องแบ่งให้ข้าแล้วข้าไม่เอาแล้วข้าเป็นนักพจน์นักบวช สู้เจ้าจะแบ่งกันยังไงเอาแบ่งกันนะจะทะเลาะกันนะพี่น้องนะ หลวงพ่อก็พูดเท่านั้นเอง หลวงพ่อไม่เคยที่จะ ทวงเท้า ถึงมรดกของพ่อของแม่ เพราะว่าเนี่ย ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งพ่อแม่ให้แล้วนะจะเอาอะไรอีกล่ะ มันอยู่ด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยความรู้ความ ฉลาดสามารถของเรานี่เอง มันอยู่กับตัวของเราแล้ว ในเมื่อ เรามีความ หมั่นขยันอดทนสติปัญญาของเรามีแล้ว ไปณสถานที่ใดไม่อดไม่อยากนะลูกหลานทั้งหลาย ทางโง่เง่าเต่าตุนแล้วไปที่ไหนก็ นั่นแหละทุกข์ยากลำบาก ผู้มีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ ผู้มีปัญญา เอาตัวรอดได้ ให้ดูตนเอง เราขี้เกียจหาหรือเราใช้มาก ถ้าเราใช้มากเราขี้เกียจหามันก็ไม่ balance กันละสิเพราะเหตุไรเพราะตัวเองขี้เกียจหาเลยกินมากนะ ถ้าเรากินมาก เราก็ต้องขยัน ในเมื่อเราขยัน เราก็ต้องใช้ให้น้อยลงมันก็รวยเท่านั้นเองทีนี้ มันนะวิธีการแก้จนมันไม่ได้ยากอะไร มันอยู่กับตัวของเราทั้งหมด ให้เราขยันมันขยันใช้สติใช้ปัญญาขยันแล้วก็เก็บ แล้วก็ให้ใช้ให้น้อยลง เท่านั้นแหละ เดี๋ยวมันก็เต็มตื้นขึ้นเรื่อยๆน้ำมันก็ขึ้นเรื่อยๆถ้าว่าเราขยัน ขนมาใส่ ตุ่มใส่โอ่ง แต่ใช้ไม่รู้จักประมาณใช้ลุยชุยแฉกเหมือนกับกระป๋องก้นรั่ว ถึงจะขยันขนาดไหนก็เถอะตักมามากขนาดไหนก็เถอะ ตักน้ำมาใส่กระป๋องก้นรั่ว มันจะขังน้ำอยู่ไหมพวกเราคิดดูสิ แล้วจะมาโวยวายได้ยังไงเราต้องปิด ก้นกระป๋อง แล้วก็ขยัน หามาใส่ ผลในสุดถ้ามัน รั่วน้อยน้อย มันก็เต็มตื้นขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็มกระป๋องเองนี่แหละ การดำเนินชีวิตของพวกเรากันน่าจะเป็นอย่างนั้นในการเสาะแสวงหาทรัพย์นะ ในการเสาะแสวงหาทรัพย์ ไม่ต้องห่วงหา ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครนะ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ใช้สติใช้ปัญญาของตนเอง ในเมื่อเราอยู่กับพ่อกับแม่ก็เอาใช่เกื้อกูลหนุนครอบครัวจะทำยังไงครอบครัว เราจึงเจริญรุ่งเรือง แต่เมื่อเรา แสวงหาช่วยครอบครัวแล้วกันนั่นแหละ เราก็ดู มองสำหรับตัวเอง จะทำยังไง ชีวิตของเราจึงจะ เรียบร้อยราบรื่น ถ้าเรารู้จักบริหารจัดการกับตนเองแล้ว อยู่ณสถานที่ใดร่มเย็นเป็นสุขทั้งหมดนะลูกหลานพี่น้องศรัทธาญาติโยมนะ และกับพวกเราท่านทั้งหลายที่เป็น ผู้มาอยู่ภายในก็คือเป็นพระนะ หรือเป็นฝ่ายอุบาสิกาผู้ปฏิบัติธรรม อันนี้ก็ให้ช่วยกัน นั่ง ปฏิบัติธรรมเรื่องจิตภาวนาเนี่ย พวกเราเนี่ยแปลว่าปล่อยทิ้งทางโลกมาแล้ว การงานธุระการงานเราไม่ได้เสาะแสวงหามาแล้ว แต่สำหรับผู้ที่เป็นฆราวาสญาติโยมเอาดูแล กิจการงานอันไหนจึงเจริญรุ่งเรือง ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ในเมื่อเราทำหน้าที่จบจุดจบนั้นแล้วนะ มาถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องทิ้ง ปล่อยให้ลูกให้หลานให้ ผู้ที่จะปล่อยวางมือได้ ก็ปล่อยวางมือไป ตัวเองก็นะเข้ามาอยู่ในระดับหนึ่ง อย่างหลวงพ่อนะ สมัยหลวงพ่อแต่ก่อนหลวงพ่อเรื่องการเรื่องงานภายในวัดหลวงพ่อก็นำหน้าออกหน้านะ ต้องช่วยดูแต่ทุกวันนี้หลวงพ่อก็ปล่อยวางปล่อยมือ ให้พวกลูกๆหลานๆทำไป แต่คุมแต่นโยบายที่จะดำเนินไปอย่างไรในวัดของเรา อันนี้เราต้องดู เพราะมันเป็นวัดถ้ามันเสียหายเกิดขึ้นมันก็เสียหายมาถึงหลวงพ่อด้วย หลวงพ่อเสียหายเพราะนั้นหลวงพ่อจะต้องคุม ควบคุมแนวนโยบาย การดำเนินอย่างไร หลวงพ่อต้องดู ต้องสอดส่อง อันไหนจะเป็นพิษเป็นภัยอันไหนไม่จะเสียหายเกิดขึ้นภายในวัด อันนี้ก็ต้องดูแล ไม่ใช่จะปล่อยปละละเลยไม่ได้ เป็นฆราวาสญาติโยมก็เหมือนกัน เมื่อเราอยู่ฆราวาสเราก็ต้องดู หน้าที่การงานการเงิน ครอบครัวลูกหลานผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะ ถ้าผู้ที่เข้ามาเป็นนักพรตนักบวชแล้วนะ หน้าที่ของเราน้อยลงนะ เราก็มาบวชเพื่ออะไร แล้วก็ถามตนเองมาบวชเพื่อปฏิบัติ มาเพื่อภาวนาเพื่อหาทางพ้นทุกข์ ในจิตในใจตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ปฏิบัติมาเป็นพื้นฐานมาก่อนบัดนี้เราจะมา เอาจริงเอาจังละฮะ อันนี้คือเป็นหน้าที่ของพวกเราละท่านนี้ มาอยู่ในวัดก่อนเราก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไร ทำหน้าที่ ปฏิบัติภาวนา พูดให้น้อย อยู่ด้วยความสงบ ไม่เห็นแก่พูดแก่คุยเห็นนั่งภาวนา กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นหลัก อันนี้คือสมถะ ส่วนวิปัสสนากับพิจารณา ร่างกายสังขารของเราเป็นของไม่เที่ยงนะใจนะให้สำนึกไว้นะใจนะ อย่าหลงกายนะใจนะ อันนี้ก็คือวิปัสสนาแหละท่านแยกแยะดูร่างกายสังขารของตนเองตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ให้เป็นอาจารย์ใหญ่ แยกส่วนแบ่งส่วนของร่างกาย แต่บางท่านบางคนที่หลวงพ่ออยู่วัดป่าบ้านตาด มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนกรุงเทพนะ ท่านมาภาวนาพอภาวนามาพิจารณาร่างกายตัวเอง พอพิจารณาร่างกายตัวเองเห็นอสุภะในร่างกายท่าน โอ้โหมัน เน่าเปื่อย ทำไมเป็นอย่างนี้ร่างกายของเราแต่ก่อนเราทำไมไม่เห็น แต่บัดนี้พอจิตสงบลงไปแล้วเห็นร่างกายของตนเองเกิดความ ขยะแขยงอย่างมากเลยกินไม่ได้เลยว่าไงกินไม่ได้นอนไม่หลับอีกต่างหากนะ กินไม่ได้เพราะอะไรมันอาเจียนขยักขย้อนอยู่ทั้งวันเลยอย่างนั้นนะ มันเห็นร่างกายของตัวเอง เขาก็มากราบ ถามองค์หลวงตานะ หลวงตาเจ้าขา เป็นไงดิฉันภาวนาพิจารณาเห็นร่างกายของตนเองเราเป็นอสุภะ ปฏิกูลเต็มไปหมด จนกินไม่ได้ คล้ายๆว่าไม่รู้จะกินไปเลยขยะแขยงไปหมดเลย หลวงตาท่านก็เลยสอนให้ปรับจิตใจใหม่ เราเกิดมากับร่างกายนะอันนี้มันตั้งแต่วันเกิดนะวันเกิดมาก็เกิดมาอยู่กับนี้ เราทำไมจึงมาเห็นในช่วงนี้เป็นช่วงเดียว เราก็ต้องดูซิว่าการวางตัวเป็นมิตรกับกายนะทำยังไง การพิจารณานะใช่ให้เห็นตามความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้น แต่มันเห็นเป็นอย่างนั้นแล้ว เราควรจะเป็นมิตรกับร่างกายของเราเนี่ย เป็น อาศัยร่างกายของเราเนี่ยเป็นเรือเป็นแพ เป็นรถเป็นเครื่องนำทางไปสู่มรรคผลนิพพาน ไม่ใช่ว่าเราเห็นแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายขยะแขยงอยู่อย่างเดียวนะ ไปกระโดดน้ำตายมาผูกคอตายบางฆ่าตัวเองตายมันไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้น มันต้องอาศัยร่างกาย ต้องอาศัยร่างกายพิจารณาไปเรื่อยๆทำให้ใจเนี่ยเป็นมิตรกับร่างกายถึงยังไงถึงจะเห็นอย่างไงคนนี้ร่างกายก็คือร่างกาย มันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละ ตั้งแต่เราเกิดมา เราเพิ่งมาเห็นเดี๋ยวนี้เหรอ มันเป็นมูอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เกิดมาแต่ที่แรกคนน่ะ ทำไมจึงมาเห็นเดี๋ยวนี้มาเห็นเดี๋ยวนี้ทำไมจึงเบื่อหน่ายถึงขนาดนี้ มันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่ตามไม่จริงในจิตใจส่วนหนึ่งก็ควรจะเบื่อหน่ายนะไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะร่างกายเนี่ยเป็นอนิจจัง ของไม่เที่ยงสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งนั้นมิใช่ตัวตนของเรา ใจปฏิเสธ ร่างกายปฏิเสธแต่กระทั่งความนึกคิดของตนเอง นึกคิดไหนที่เป็นกิเลส เป็นอนิจจังเกิดดับเกิดดับเกิดดับนะ ปฏิเสธกระทั่งตัวนั้นอีกตัวนั้นก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอีกเหมือนกันนะ ดูกระทั่งใจ ปล่อยวางกระทั่งใจ ปล่อยวางกระทั่งความนึกคิดของจิตใจ นั่นแหละ มรรคและผลมรรคผลนิพพานนะอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้ที่เราทำเราพูดมาหลายๆครั้งหลายๆหนหลายๆเรื่องหลายๆราว อันนั้นคล้ายๆกับว่าเป็นแนวทาง เป็นแนวทางให้พวกเราการเป็นอยู่การวางตัวการประพฤติปฏิบัติแต่ถึงที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณจริงๆนะเข้ามาจุดนี้นะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ให้ท่านเห็นให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นอริยสัจ อริยสัจทุกสมุทัยนิโรธมรรค จากนั้นก็นะเห็นอนิจจังอนิจจังทุกขังอนัตตาไตรวัคไตรลักษณ์นะ จากนั้นก็ปล่อยวางนี่แหละ มรรคผลนิพพานของพระพุทธศาสนาจุดใหญ่จุดใหญ่ ของพระพุทธศาสนาจุดสูงสุดของพระพุทธศาสนา อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่ใจ เรื่องทั้งหลายใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าออกไปจากนี้ทั้งหมดนะ มันจะหลง มันจะลืมตัว มันจะเบื่อหน่าย มันจะเห็นยังไง ใจของเราทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นเรื่องใจเนี่ย เป็นเรื่องสลับซับซ้อนอย่างมากๆเลย ให้พวกเราใช้สติใช้ปัญญา ใช้สติ คือความตั้งใจมั่นปัญญาคลี่คลาย หาหลักเหตุผลนั่นแหละ เราจะเห็นเรื่องของตัวเองมากๆมากมายทีเดียวนะ วันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดอีกแนวหนึ่งฮะ แต่ก็สลับซับซ้อนนะ <laughs> วันหนึ่งให้แนวหนึ่งจะให้เหมือนกันก็คงไม่ได้นะมันเพราะต่างวันต่างเวลากัน เพราะนั้นวันนี้ก็แนวหนึ่งก็สลับซับซ้อนกับวันอื่นๆอีกเหมือนกันนั่นแหละ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรนะทีนี้นะรับพร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตา รามาเต กันโต เน บุโต จตุวังภาวาส พิติโย ชันโตสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขี ติคายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส ทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนัสทธาโส ทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโส ทิ ภาวันตุเต